สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเด็กๆมาถากหญ้าในป่าอ้อยกันนะคะ วันนี้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะถากประมาณสิบร่องนะคะ ก็พาเด็กๆมาถากหญ้าแล้วก็เก็บหญ้ากันเลยนะคะอันดับแรกแม่ก็ต้องถากหญ้าก่อนเลยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยเก็บหญ้าใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็ยกเอาไปทิ้งนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ยกไปทิ้งเนี่ยรากมันถูกดินที่เปียกชื้นที่เรารดน้ำอ้อยนะคะ รากมันก็สามารถกลับมาติดได้อีกเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยต้องให้เด็กๆ เก็บหญ้าใส่ตะกร้าแล้วก็เอาไปทิ้งนะคะ นี่นะคะก็โอ้โหขยันกันมากเลยนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้องขยันสุดๆไปเลย พี่ก็เก็บน้องก็ยกนะคะ ช่วยกันทำนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ แค่สิบร่องนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ต้องพาเด็กๆไปเลี้ยงไอติมด้วยนะคะ ค่าทำงานจะได้มีกำลังใจทำต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ โหดูพี่ซีนี่ยกเก่งมากเลย เก่งสุดๆเลยนะคะพี่ซีโอ้โหโอ้โห ยกแบบไม่หยุดเลย แล้วก็แบบทำเร็วมากพี่ซี เพราะว่าอยากจะไปกินไอติมนะคะ ไม่ใช่อะไร
เออ อ๋อไม่ใช่หนอนดอกไม้ เร็วเร็ว ได้เยอะเดี๋ยวเร็วเร็วหมด ไปจ้ะ เดี๋ยวสองมือสองมือ ให้ดีให้ดีสองมือสองมือดอกไม้